เพื่อนและนี่คือเป๋าและนี่พี่จ๋าฮะวันนี้มาให้เป๋าตัดผมแหม
กำลังจะตัด
นี่ พี่ก็พี่จ๋าเขาสงสัยเป๋าทำคอนเทนต์อะไรอยู่บอกพี่โอ้ตาลูกก็ขึ้นมาเป๋าว่าทำคอนเทนต์ใส่เสื้อวันละตัวไม่ซ้ำกัน
ไป
นี่พี่ปิดประตูอย่ามาตัวเองเข้าแล้วพี่จ๋าบอกพี่แล้วมันจะยังไงเสื้ออะไรบอกก็
เสื้อเต็มบ้านเลย
บอกก็บอกเป๋าว่าไปปิดเสื้อตามตามเว็บมาใช่ไหมแล้วแบบบางตัวก็ได้ถูกบางตัวก็แบบแพงดูเอ๊ะนี่คือห้องที่เพื่อนก็อาจจะคิดว่า
โอ้โห
ใส่เสร็จแล้วไปไหนแต่เสื้อพวกเนี้ยที่บอกใส่คอนเทนต์ที่ใส่แล้วอ่ะบอกก็จะเรียงนะหนึ่งสองสามวันที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเรียงเนี่ยเรียงไปเรื่อยๆเรียงไปเรื่อยๆอ่ะเออเห็นไหมมันก็จะหาง่าย นี่ก็ยังเหลือเสื้อในโควต้าที่บอกรอทำอยู่
อีกเยอะ
ใช่
เห็นไหม
นี่
โอ้โห
เห็นไหมพี่จ๋าก็จะงง
งง
นี่เป็นดูคาตี้คันแรกในชีวิตของเป๋าเลยนะเพื่อนๆโอ้โห หล่อไหมเนี่ย
เฮ้ยแต่วันคราวก่อนแขวนไว้ที่ข้างล่างใช่ไหม
เออก็เอาล้างเนี่ยเอาล้างแล้วมันฝุ่นเยอะมากล้างก็เลยเอาขึ้นมาเก็บไว้ข้างบนละใช่
เอามาเก็บไว้ข้างบนเลย
เพื่อนๆนะไม่ต้องงงนะว่านี่เป๋าหาเสื้อง่ายนะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเอ้ยอย่าลืมมาสนุกกันนะเพื่อนๆแบบนี้
น่ารัก ใช่
แล้วแบบนี่นี่วันนี้เห็นไหมนี่นี่นี่เสื้อปลาสายปลาถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์วันนี้ก็เขียนชื่อที่อยู่ใต้เมนนี้แล้วก็เป๋า
ได้เลย
ได้เลยแล้วเป๋าส่งให้สวัสดีครับพี่จ๋า โอ้โห